กลับเข้าสู่ Stop Loss นะคะในช่วงที่สองค่ะเราจะมาดูดัชนีหุ้นกันหน่อยนะคะปิดตลาดแล้วค่ะมาดูกันค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้าหก จุดนะคะจากที่ลงไปติดลบลึกๆเลยนะคะวันนี้ก็พยายามฟื้นขึ้นมาจะปิดบวกแต่ก็ไม่มีแรงนะคะมาปิดติดลบไปสองจุดค่ะมูลค่าการซื้อขายเบาบางนะคะ สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทค่ะสัปดาห์หน้าหุ้นไทยเอายังไงต่อดีนะคะดูแนวโน้มในช่วงนี้กันค่ะกับทางด้านมุมมองของนักวิเคราะห์นะคะอยู่ในสายกับเราตอนนี้นะคะท่านเป็นกรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าค่ะพูดคุยกันกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะคุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้าหก
ครับ
จุดค่ะคุณนิพนธ์ประเมินเซ็ตสัปดาห์หน้ายังไงคะ
ครับ ดูดูภาพใหญ่อยู่นะฮะ
ค่ะ
ภาพใหญ่เนี่ยเซตเป็นขาลงอยู่
อืม
เราเราหา bottom ของขึ้น A อยู่นะฮะอ่าอาจจะหาเจอไปแล้วหรือยังหาไม่เจอก็ได้นะฮะ
ค่ะ
นะครับอ่าแต่แต่ในภาพก็บอกว่าอาจจะเจอไปแล้วแล้วกำลังจะ rebound อยู่นะฮะ rebound ขึ้นไปก็ที่เราพูดกัน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ แต่ถ้ายังไม่เจอก็จะลงต่อไปเพื่อไปหา bottom ให้เจอนะครับ
ค่ะ
กำลังหาอยู่นะฮะอันนี้คือภาพของเซตนะ
ภาพของเซ็ต
แต่ในภาพจริงๆของหุ้นเนี่ยก็คือมันลงเป็นรายตัวนะฮะ
ค่ะ
วันนี้แจ๊สลง แจ๊สลงหลุดนะครับ
ค่ะ
ไอ ที ดี ลงไปนะครับลงไปตรง เจ็ดบาทเลยหกบาทเก้าห้าเด้งกลับขึ้นมาที่เจ็ดบาทหกห้านะฮะ
ค่ะ
หุ้นกลุ่มรับเหมาเป็นขาลงเกือบทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
หุ้นที่ไม่ลงก็คือหุ้นที่ไม่ได้ขึ้นนะฮะในสองปีที่ผ่านมานะครับกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับ คือหุ้นไม่ได้ขึ้นนะคือไม่ลงนะฮะหรือหุ้นที่ลงมาแล้วนะครับ
ก็ยังไม่ขึ้นแต่ก็ไม่ลง
ก็ยังไม่ขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นภาพของตลาดตัวนี้ก็คือต้องแยกให้ดีนะครับว่า
ค่ะ
หุ้นก็คือหุ้นเซ็ตก็คือเซ็ตนะครับเซ็ตเป็นภาพรวมนะครับซึ่งตอนนี้เป็นแนวโน้มลง
ค่ะ อ่าเป็นแนวโน้มลงแล้วก็เราก็ยังไม่สามารถจะฟันธงได้ว่าเราจะบอททอมหรือยัง
ใช่ เพราะถ้าหุ้นเป็นแนวโน้มลงเนี่ยนะฮะคือโดยภาพรวมก็คือว่าเราเราไม่มีหุ้นอยู่แล้วนะครับถ้าเราจะเล่นหุ้นไม่ว่าหุ้นอะไรเนี่ยก็คือเป็นการเล่นกำไรในขาลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะหลายๆคนไม่ใช่แบบนั้น
คราวนี้มันก็มีหุ้นหลายๆตัวที่มันเป็นขาขึ้นอยู่
ค่ะ
เมืองไทยสวัสดิ์ อันนี้เป็นขาขึ้นนะฮะ
อ่า เป็นขาขึ้นนะคะขออนุญาต
มีขาขึ้น เค ซี อี พวกนี้เป็นขาขึ้นหมดนะฮะมันก็คือว่ามันก็ยังขึ้นของมันอยู่
ค่ะ
นะครับแต่วันหนึ่งเราจะเปลี่ยนเป็นลงไหมล่ะ
อ่าถ้าอย่างนั้น ค่ะ
อ่านะครับ
งั้นขอขอมาดูกรอบดัชนีก่อนค่ะ
กรอบดัชนีก็อยู่ที่เราดูหนึ่งห้าสามสี่เลยนะครับ
กรอบดัชนีสัปดาห์หน้าค่ะ หนึ่งห้าสามสี่ค่ะ
ถ้าถ้าถ้าผ่านไปได้นะครับก็ก็คือถ้าเซ็ตก็จะไปเจอหนึ่งห้าสี่สี่
ค่ะ
หนึ่งห้าสามสี่ หนึ่งห้าสี่สี่นะครับ
ค่ะแนวรับอยู่ที่เท่าไหร่คะ
แนวรับก็อยู่ที่โลของของวันนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
ดูโลของวันนี้กับโลที่หนึ่งห้า หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งนะครับตรงโลวันนั้นนะครับ
ค่ะ
ความหมายก็คือว่า
และ
ถ้าวันถ้าวันจันทร์ลงหรือสัปดาห์หน้าลงไปนะครับ ลงไปเนี่ยก็คือมันจะหลุดนะ
หลุดพันห้าเหรอคะ
อ่ามันจะหลุดฮะหลุด หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะฮะ
ค่ะ
นะฮะแต่วันจันทร์มันลงนะครับ
อืม
สัปดาห์หน้าวันจันทร์นั้นน่าจะเป็นภาพของตลาดโลกเนี่ยจะดูดีนะฮะจะ
แต่ตลาดไทย
เป็นเป็นบวกอะนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันก็อาจจะเหมือนเดิมก็คือว่าบวกตอนเช้าแล้วก็ลงอีกก็ได้
ค่ะ
นะครับเพราะตลาดมันไม่มีมันไม่
ปัจจัยอะไรนะคะ
มันไม่มีไม่ใช่มันไม่ไม่เกี่ยวกับปัจจัยเลยฮะมันไม่มีเงิน
ค่ะ
นะครับมันไม่มีเงินแล้วมันเกิดความเสียหายในหุ้นที่ลงขนาดนี้เป็นขนาดกลางขนาดเล็ก แล้วมันลงทีมันลงแบบเยอะมากถูกไหมครับ มันลงแบบทำให้พอร์ตของแต่ละคนเนี่ยที่ถือหุ้นพวกนี้อยู่มันเสียหายแบบว่ากลับบ้านไม่ถูกเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราดูมามีมาหลายตัวนะไซเบอร์นะฮะมาดูมี เอ เจ ดี นะครับแล้วตอนนี้ที่กำลังเริ่มลงใหม่ๆนะหลายๆตัวนะ
ค่ะ ตัวไหนบ้างคะ
ก็ไปดูแล้วกันที่เพิ่งขึ้นมาก็จะมีเอ่ออะไรนะครับผมดูไม่ทั่วไม่มันเยอะไปหมดนะฮะตัวเล็กตัวกลางมันลงทุกตัวนะฮะ
ค่ะ อ่ะถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้น มามาดูตัวที่เป็นสัญญาณของการโฮได้ แล้วก็ตัวที่เป็นสัญญาณของการซื้อได้กันดีกว่าค่ะคุณนิพนธ์คะมาดู
ที่ที่โฮได้ตัวนี้นะ
โฮได้ค่ะ
ก็จะมีสวัสด์นะที่โฮได้
อ่ามาดูทีละตัวนะคะ มาที่สวัสด์ค่ะ คุณผู้ชมมาค่ะ
อ่า
เราตอนนี้เราดูกราฟสวัสด์กันนะคะตัวนี้ค่ะ
สวัสด์อยู่เหนือเส้นอ่าอยู่เหนือเส้นสิบวันเห็นไหมครับ
สี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะคือราคาของสวัสด์นะคะแล้วก็ยังดูเป็น
ใช่ อ่า
pattern ขาขึ้นอยู่
เป็นไปเส้นขาขึ้นแต่อย่าลืมว่าทำ divergence นะ
ค่ะ
นะครับซึ่งจะเปลี่ยนเป็นลงวันไหนก็ไม่รู้นะ
เพราะฉะนั้นคือ
divergence ไม่ถึงว่าหัวเนี้ยที่ขึ้นมาสูงสุดเนี่ย volume ไม่ได้สูงสุด
ค่ะ
นะครับก็ต้องก็ต้องตามดูนะฮะ
เพราะฉะนั้น
เราจะเห็นว่าการ divergence การขึ้นของสวัสด์เนี่ย แมสดีตัด ลงมาตลอดนะ อาร์ เอส ไอก็ลงตลอดนี่เป็น
ค่ะ
divergence แบบเนี้ยมันพร้อมบอกว่ามันพร้อมที่จะลงเมื่อไหร่ก็ได้นะ
อืม ค่ะ
นะครับต่อไป
เพราะฉะนั้นโฮได้ แต่ว่าตั้งจุด stop นะคะ
โฮได้ใช่ไม่ซื้อเพิ่มอยู่แล้วนะครับ
ขอ stop ขอจุด stop หน่อยค่ะ
stop loss ก็ต้องดูที่นะครับสามสิบแปดบาทสลึง
สามสิบแปด บาทสลึงนะคะ
ต่อไปเมืองไทยนะครับ
เอ็ม ที แอล เอส ค่ะ โฮนะคะ
ทีเอส
ไม่ใช่ซื้อนะคะคุณผู้ชม
ไม่ไม่ได้ซื้อฮะอ่า เอ็ม เอส ซี ก็ขึ้นมายืนอยู่เหนือเหนือสิบวันเหมือนกันนะก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ
สิบเก้าจุดสาม นะฮะ
สิบเก้าจุดสามเป็นจุด stop loss นะคะ
ปิดสิบเก้าจุดสี่ ก็ยังเป็นอยู่อันนี้ volume ยังไม่ออกนะฮะอันนี้โอเคอันนี้ตัวนี้มีมีความเข้มแข็งพอสมควรนะครับ
ค่ะ โฮต่อค่ะ มาตัวอื่นต่อค่ะ
แต่ นะครับแต่ถ้าหลุด stop loss นะครับ
เท่าไหร่คะ stop
stop loss ของ สิบแปดบาทยี่สิบ
สิบแปดบาทยี่สิบ เอ็มที
เป็น stop loss นะฮะใช่
แอล เอส stop loss นะคะ สิบแปดบาทยี่สิบ ถ้าหลุดต้องขายค่ะ
อ่าต่อไปดูเค
ตัวอื่นค่ะ
ซี อี นะฮะ
เค ซี อี นะคะเงียบไปนานเลยค่ะ
เคซี อีเป็นขาขึ้นอ่ะหลุดมาแล้วนะครับ หลุดสิบวันมาแล้วนะครับอันนี้ต้องถือว่าต้องขายแล้ว
ยัง ไม่โฮนะคะ ต้องขาย
ไม่โฮต้องขายแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะว่าหลุดเส้นสิบวันเพราะวันนี้มี volume ด้วยนะฮะ
ตัวที่มีสัญญาณซื้อมีไหมคะ
ตัวมีสัญญาณซื้อในขาขาลงเนี่ยเราไม่แนะนำเลยนะ
ค่ะ
คือ
ค่ะ
คือสัญญาณซื้อในขาขึ้นยังเล่นกันไม่กำไรเลยนะฮะ
ค่ะ
สัญญาณซื้อในขาลงเนี่ย คือมันต้องซื้อแล้วมันต้องขายเลยอ่ะ
อืม
วันรุ่งขึ้นสองวันต้องขายอ่ะไปต่อก็ไม่ไม่เสียดายอ่ะนะฮะเพราะเพราะภาพรวมตลาดเป็นขาลงก็คือดีที่สุดก็คือว่าอย่าเพิ่งเล่นดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ถ้าอย่างนั้น ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นส่วนช่วงนี้ผมจะไม่มีหุ้นรายตัวให้เลยนะฮะ
ค่ะ
ให้ตลาดมันมันแบบมันจบการปรับฐานก่อนนะฮะ
ค่ะอ่า
แล้วก็ค่อยค่อยมาว่ากันก็ยังเล่นก็ยังทำตอนนี้พยายามถือเงินสดได้ไหม
พยายามถือเงินสดนะคะ
อันนี้พูดมาสองสัปดาห์เลยนะว่าพยายามถือเงินสดนะฮะ
ค่ะ หลายคนถือไม่ว่าไม่ไหวนะคะ
เออถือไม่ไหวก็
มามาดูที่ที ที เอ กับเรือดูเรือกันดีกว่าค่ะ
อ่าพวกนี้ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ
ไม่ไปไหนนะคะก็ซื้อแล้วสบายใจดีไหมคะ
ก็เห็นว่ายังไม่ไปไหนก็ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ลงแต่ก็ไม่ไปไหนจะอย่าลืมว่า ตอนนี้กำลังกำลังให้จองหุ้นลูกอยู่
ค่ะ
นะครับไม่มีอะไร
ซื้อได้ไหมคะ
ผมว่าให้มันมีแท่งเขียวแท่งแรกมาแล้วค่อยซื้อก็ยังทันนะฮะ
ค่ะ อ่าพี่
พีเชียสก็เหมือนกันเห็นไหมครับค่าระวางเรือขึ้นอยู่นะครับกำลังขึ้นอยู่นะฮะแต่พวกนี้ติดติดเรื่องการเพิ่มทุนหมดเลยก็ยังไม่ไปไหนนะฮะ
ค่ะ
คิดว่ามัน bottom แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่พวกนี้เวลาจะขึ้นบางทีอาจทำให้ตกใจก่อนที่จะขึ้นแรงๆนะครับ
ค่ะ กลุ่มของน้ำมันกับกลุ่มสายการบินค่ะ ขอให้คุณณพลฉายวิวให้หน่อยนะคะ ว่ามองยังไงคะ
การบินดูตัวที่นั่นละกัน เอ เอ วี นะฮะก็ก็เมื่อน้ำมันลงมันก็ขึ้นเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ
เป็นแบบว่าเป็นระยะสั้นใช่ไหมคะ
ใช่ อ่าเลสั้นขึ้นอยู่นะครับก็ขึ้นไปได้ถึงหกบาทเนี่ยมันทำนิวไฮด้วยนะครับ เอ เอ วี นะฮะ
ซื้อได้ไหมคะ หรือว่าไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วนะคะ
เอาตอนนี้ถือแล้ว ถ้าซื้อต้องซื้อซื้อซื้อวันเนี้ย
ค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้มันวันจันทร์มันขึ้นก็ไม่ซื้อแล้วนะฮะ
ค่ะ
คือวันนี้เป็นวันที่มันเบรกนะฮะถ้าซื้อก็ต้องซื้อวันนี้นะฮะ
อ่า ค่ะ สายการบินตัวอื่นดูไม่ไม่ดีอะคะ
เอ่อตัวอื่น pattern มันก็อย่าง บี เอ มันอยู่ข้างล่างเนี่ยฮะ
บี เอนะคะ
มีมีเอ เอ วี ตัวเดียวที่มันดูดี
บี เอ เอ วีตัวเดียว
นกแอร์นะผมดูนกตัวหนึ่งนะฮะ
นก
มันก็มันไม่มันอยู่ข้างล่างหมดเลยอ่ะมันมี เอ เอ วี ตัวเดียวที่มันอยู่ข้างบนนะ
ค่ะ
ที่มันเป็นขึ้นนะครับ
อ่า เพราะฉะนั้น
ตอนนั้นตัวอย่างอื่นมันเป็น pattern ลงหมดเลย
ค่ะ กลุ่มพลังงานนี่ยังไม่น่าสนใจเลยใช่ไหมคะ ยังไม่กลับ
น้ำมันยังแบบดอกแดงดอกแดงอยู่นะฮะ
ยังไม่กลับตัวใช่ไหมคะ
ยังทำทำ double bottom หรือยังนะฮะแล้วก็ถ้าแบบนี้แล้วยังไม่กลับขึ้นไปอีกเนี่ยเขาแสดงว่าน้ำมันเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ ยืนออกข้าง ยืนออกข้างที่ที่ต่ำระดับประมาณสักห้าสิบเหรียญหกสิบเหรียญไม่ได้ขึ้นไปแรงๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
กลุ่มรับเหมาก่อสร้างค่ะ
คุณละเหมาได้หลุดทุกตัวเลยนะฮะยกเว้นยูนิคคอนสตรักชั่นยังไม่หลุดนะฮะ
เพราะฉะนั้น
ตอนนั้นหลุดหลุดทุกตัว
ยูนิคนี่สะสมได้ไหมคะ หรือว่าดูก็ยังเสี่ยงเสี่ยงหลุดอยู่คะ
ก็เราไม่ซื้อเพิ่มแล้วนะเพราะว่าในกลุ่มเขาหลุดกันแล้วเหลือตัวเดียวเนี่ยผมว่าเราจะเข้าไปเสี่ยงดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
มาที่อสังหาริมทรัพย์ค่ะ
อสังหาที่ rebound ตัวนี้มีชัดคือศุภาลัยตัวเดียวอสังหาส่วนใหญ่เป็นขาลงทั้งหมดนะครับ ลงเยอะด้วยนะครับแล้วก็มีศุภาลัยตัวเดียวที่ยังเป็นการ rebound ขึ้นมาได้อยู่นะฮะ
ค่ะ
ส่วนตัวอื่นก็ไม่ rebound ด้วยลงต่อด้วยนะฮะ
ค่ะ
ศุภาลัยยังขึ้นต่อไปได้อีกนะครับแนวต้านก็เป็นยี่สิบสองบาทสามสิบไปยี่สิบสามบาทนะฮะ
ค่ะ อ่า นะคะก็
ก็ค่อนข้างจะยากนะฮะเพราะว่ามันมีหุ้นอสังหามีเป็นสิบตัวแต่มันมี rebound ตัวเดียว
ค่ะ
นะครับ
คุณนิพนธ์คะ ช่วงนี้เราไม่ซื้อหุ้นแล้วเราจะไปซื้อหุ้นช่วงไหนคะ
เราต้องรอให้ตลาดมันโทรมอ่ะนะฮะคือตลาดมันยอมแพ้ก่อนแล้วเราค่อยซื้อ แต่ที่ตลาดมันยังก้ำกึ่งอยู่ว่าจะยอมแพ้ไหมจะขึ้นหรือจะลงขึ้นก็ขึ้นไม่ไกลถูกไหมครับ
ค่ะ
ลงก็มันก็เป็น trading หมดเลยถ้าซื้อก็ซื้อเพื่อขายเพื่อ trade อย่างเดียว
ค่ะ
ตลาดยังไม่มีทิศทางยังไม่มีแนวโน้มนะครับยังไม่มี reversal ยังไม่มี bottom ยังไม่รู้อะไรเลยนะฮะคือตลาดอยู่กลางทางของขึ้นหรือลงมันไม่มีใครรู้อะไรนะฮะ
ค่ะ
ทะลุพันหกร้อยไปก็โอเคน่าซื้อนะครับยังหลุดพันห้าก็ไม่หลุดนะฮะก้ำกึ่งอยู่แบบนี้นะครับเพราะนั้นเวลาซื้อมาซื้อมาเพื่อขายไปแต่แนวโน้มอะระยะสั้นมันเป็นลงอยู่
ค่ะ ค่ะ
นะครับถามว่าเราทำอะไรก็ก็ถ้าเราเราเทรดเป็นมันต้องเป็น trader นะครับลงมาซื้อนะครับลงลงแรงๆอย่างวันนี้ ไอ ที ดี ลงแรงๆเจ็ดบาทซื้อใช่ไหมครับขึ้นมาเจ็ดบาทห้าสิบขายอย่างเงี้ย
ค่ะ
ปิดไปเจ็ดบาทหกห้าก็ช่างมันนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็ก็ต้องเทรดเป็นแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วนะครับส่วนใหญ่จะพลาดนะ
ค่ะ
ได้ตัวหนึ่งไปเสียอีกตัวอะไรทำนองเนี้ย
เพราะฉะนั้นก็อยู่เฉยๆก่อนก็ได้นะคะเสียเงินเยอะๆ
ใช่ขาลงขาลงมันเทรดลำบากมากอยู่อยู่เฉยๆ
ค่ะ
ให้นิ่งๆนะครับดีกว่าเราอาจจะขายหุ้นไปวันหนึ่งเรากลับมาซื้อนะครับมันอาจจะ อาจจะที่ราคาจะแถวนี้ก็ได้นะครับแต่มันเป็นขาขึ้นละ
ค่ะ ค่ะ
มันดีกว่าที่จะไปเล่นในจังหวะที่พอเล่นไปแล้วมันทำให้เราผันผวนพอเราผันผวนแล้วเนี่ยเราก็ขาดสติ นะครับเพราะเราต้องกระโดดขึ้นกระโดดลงกระโดดซื้อกระโดดขายอยู่ทุกวันนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ให้ตลาดมันเป็นขาขึ้นก่อนแล้วเราค่อยทำแบบนี้นะครับยังมีโอกาสรอดนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
แต่ตลาดเป็นขาลงโอกาสพลาดเยอะมากนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ wait and see ไปก่อนนะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมาก
ใช่ฮะ
ๆ เลยนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะ กรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าค่ะ